คืนนี้ เรื่องราวความหลอนกำลังจะเริ่มต้นขึ้น อย่าข่มตาลงถ้ายังไม่ได้ฟังเรื่องนี้
เรื่องมันเริ่มขึ้นที่คอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมืองแห่งหนึ่งค่ะ เป็นตึกสูงระฟ้าที่ภายนอกดูทันสมัยและราคาแพงลิบลิ่ว แต่ใครจะรู้ว่าในห้องพักหมายเลข 1408 บนชั้นที่ 14 กลับมีเรื่องราวที่น่าสะอิดสะเอียนซ่อนอยู่ เจ้าของห้องเดิมคือริน หญิงสาวหน้าตาสะสวยระดับพริตตี้แถวหน้า รินเป็นคนที่คลั่งไคล้ความสวยความงามมากค่ะ เธอทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองดูดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการศัลยกรรม การใช้ครีมราคาแพง หรือแม้แต่การพึ่งพาสิ่งลี้ลับที่เขาเรียกกันว่า น้ำมันพราย เพื่อให้ผู้คนหลงใหล แต่ความสวยที่ได้มาจากการแลกเปลี่ยนกับสิ่งมืดดำมักจะมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ คืนหนึ่ง รินประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง ใบหน้าที่เคยสะสวยถูกเศษกระจกกรีดจนเวอะหวะ ดวงตาข้างหนึ่งบอดสนิท เธอรอดชีวิตมาได้ แต่สภาพจิตใจพังทลาย รินขังตัวเองอยู่ในห้อง 1408 ไม่ยอมออกไปไหน เธอเอาผ้าดำมาปิดกระจกทุกบานในห้อง เพราะทนดูสภาพอสุรกายของตัวเองไม่ได้ เสียงสะอื้นไห้ดังลอดออกมาจากห้องนั้นทุกคืน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เสียงร้องไห้เงียบหายไป เปลี่ยนเป็นกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงที่โชยออกมาตามช่องประตู เพื่อนบ้านแจ้งนิติบุคคลให้เข้าตรวจสอบ และภาพที่เห็นคือรินนอนเสียชีวิตอยู่กลางห้อง ในมือถือมีดโกนอาบเลือด ใบหน้าที่เสียโฉมอยู่แล้วถูกกรีดซ้ำจนไม่เหลือเค้าโครงเดิม เหมือนเธอพยายามจะเฉือนเนื้อส่วนที่เธอเสียออกไป เพื่อหาความสวยที่หายไป หลังจากการเสียชีวิตของริน ห้องนั้นก็ถูกปิดตายอยู่พักใหญ่ค่ะ จนกระทั่งมีนักศึกษาบริหารธุรกิจสาวสวยคนหนึ่งชื่อฟ้า ย้ายเข้ามาอยู่แทน ฟ้าเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีสาง เธอเห็นว่าห้องนี้ราคาถูกและวิวดี จึงตัดสินใจเช่าทันที สัปดาห์แรกผ่านไปอย่างปกติค่ะ แต่พอเข้าสัปดาห์ที่สอง ฟ้าเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอย่างหนึ่งคือ กระจกในห้องน้ำทุกครั้งที่เธออาบน้ำและมีไอน้ำเกาะกระจก เธอมักจะเห็นรอยนิ้วมือเรียวยาวเหมือนผู้หญิง พยายามลูบไล้กระจกจากด้านใน ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นคราบสกปรกธรรมดา แต่ไม่ว่าจะเช็ดยังไง รอยนั้นก็กลับมาทุกครั้งที่กระจกเป็นฝ้า คืนหนึ่ง ขณะที่ฟ้ากำลังลบเครื่องสำอางหน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้ง ไฟในห้องก็เกิดกระพริบถี่ๆค่ะ ฟ้ารู้สึกถึงลมเย็นวาบที่พัดผ่านต้นคอ ทั้งที่หน้าต่างทุกบานปิดสนิท เธอเงยหน้าขึ้นมองกระจก และนั่นคือครั้งแรกที่เธอเห็นเธอคนนั้น ในเงาสะท้อน ฟ้ายืนอยู่คนเดียวก็จริงค่ะ แต่ที่มุมมืดด้านหลังในกระจก มีเงาผู้หญิงผมยาวปิดหน้าปิดตา ยืนหลังค่อมเล็กน้อย ในมือมีหวีไม้โบราณ ค่อยๆหวีผมที่ยาวเฟ้ยจะถึงเอว ฟ้ารีบหันกลับไปมองข้างหลังทันที แต่ความว่างเปล่าคือสิ่งที่เธอพบ ไม่มีใครอยู่ในห้องนอกจากเธอ ฟ้ายืนใจสั่น พยายามปลอบใจตัวเองว่าเป็นเพราะความเหนื่อยล้า แต่พอเธอหันกลับมาที่กระจกอีกครั้ง ใบหน้าของหญิงสาวในกระจก ไม่ใช่เงาสะท้อนของเธออีกต่อไป แต่มันคือใบหน้าของผู้หญิงที่ถูกกรีดจนเนื้อหลุดลุ่ย ดวงตาโบข้างหนึ่งจ้องมองมาที่ฟ้าอย่างอาฆาต ปากที่แหว่งวิ่น ขยับช้าๆ เหมือนจะพูดว่า ขอนะ ขอหน้าสวยๆของเธอให้ฉันนะ หลังจากคืนนั้น ชีวิตของฟ้าก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ เธอเริ่มฝันเห็นรินมานั่งทับอกทุกคืน ในฝัน รินจะใช้เล็บแหลมคมค่อยๆกรีดลงบนแก้มของฟ้าช้าๆ ฟ้าจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยแดงปริศนาบนใบหน้าที่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือเส้นผมค่ะ ฟ้าเริ่มพบเส้นผมยาวๆสีดำสนิทที่ไม่ใช่ผมของเธอ ตกอยู่เต็มห้อง ทั้งบนเตียง ในจานข้าว แม้กระทั่งในปากของเธอเวลาตื่นนอน เส้นผมเหล่านั้นจะมีกลิ่นเหม็นไหม้และกลิ่นคาวเลือดจางๆ ฟ้าตัดสินใจที่จะย้ายออก แต่ในวันที่เธอกำลังเก็บของ เธอกลับหาทางออกจากห้องไม่ได้ ประตูห้องที่เคยเปิดง่ายๆ กลับถูกล็อกตายจากภายนอก มือถือไม่มีสัญญาณ และเสียงหัวเราะแหลมเล็กก็ดังขึ้นจากทุกทิศทาง <laughs> จะไปไหนล่ะ เรายังแต่งหน้ากันไม่เสร็จเลย เสียงนั้นดังมาจากใต้เตียง ฟ้าค่อยๆก้มลงไปมองด้วยตัวที่สั่นเทา ภาพที่เห็นคือ หญิงสาวในชุดเดรสสีขาวเปื้อนเลือด นอนขดตัวอยู่ใต้เตียง ดวงตาที่เหลือเพียงข้างเดียวจ้องถลนออกมา เธอค่อยๆคลานออกมาด้วยท่าทางผิดมนุษย์ กระดูกลั่นกรอบแกรบทุกครั้งที่ขยับตัว คุณผู้ฟังคะ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญในห้อง 1408 เท่านั้น เรื่องราวหลังจากนี้จะทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อความงามถูกเปลี่ยนเป็นความสยดสยองที่ยากจะลบเลือน ฟ้าพยายามจะตะโกนสุดเสียง แต่ความรู้สึกเหมือนมีก้อนเนื้อเน่าๆมาจุกอยู่ที่ลำคอ เสียงที่เปล่งออกมามีเพียงเสียงขยักขย้อนเหมือนคนจะอาเจียน หญิงสาวร่างโชกเลือดที่คลานออกมาจากใต้เตียง ค่อยๆพยุงกายขึ้น ยืนหลังค่อม พิงผนังห้องที่เริ่มมีน้ำเลือดสีดำไหลซึมออกมาตามวอลเปเปอร์ เธอมองเห็นรินในสภาพที่สยดสยองกว่าเดิมค่ะ ผิวหนังที่เคยขาวเนียน ตอนนี้หลุดลอกออกเป็นแผ่นๆ เหมือนกระดาษที่ถูกไฟเผา รินค่อยๆยกมือที่เหลือเพียงกระดูกและเส้นเอ็นขึ้นมาจับใบหน้าของตัวเอง แล้วจู่ๆเธอก็ออกแรงจิกเล็บลงไปในเบ้าตาที่ว่างเปล่าของตัวเองค่ะ เสียงเนื้อฉีกขาด ชึก ชึก มันดังชัดเจนในความเงียบสนิทนั้น รินเริ่มเดินเข้าหาฟ้าช้าๆ ท่าเดินของเธอไม่ใช่การเดินแบบคนปกตินะคะ แต่เป็นการลากขาข้างหนึ่งที่ดูเหมือนจะหักพับผิดรูปไปมา ทุกย่างก้าวที่เธอเดินผ่าน พื้นพรมสีครีมราคาแพงจะเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำและส่งกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพที่ถูกทิ้งไว้กลางแดดหลายวัน ดูสิ ผิวเธอเนียนจังเลยนะ เสียงของรินไม่ได้ออกมาจากปากค่ะ แต่มันเหมือนดังขึ้นในหัวของฟ้าโดยตรง เป็นเสียงที่แหบพร่าและสั่นเครือ ตาคู่โตๆจมูกโด่งๆ ฉันเคยมีมัน ฉันเคยเป็นที่หนึ่ง แต่มันพรากไปจากฉัน ทันใดนั้น รินก็พุ่งตัวเข้าหาฟ้าด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติค่ะ เธอใช้มือที่เน่าเปื่อย บีบคอฟ้าจนร่างลอยขึ้นจากพื้น หลังของฟ้ากระแทกเข้ากับกระจกตู้เสื้อผ้าอย่างแรง จนกระจกร้าวเป็นทางยาว รินไม่ได้ต้องการจะฆ่าให้ตายในทันทีนะคะ แต่มันน่าสยองกว่านั้นค่ะ รินใช้เล็บที่ยาวและคมเหมือนใบมีด ค่อยๆลากผ่านหน้าผากของฟ้า ลงมาที่แก้มเบาๆ เหมือนเป็นการร่างแบบ ก่อนจะลงมือจริง เลือดสีแดงฉานไหลซึมออกมาตามรอยเล็บ ฟ้าพยายามดิ้นรน แต่เรี่ยวแรงมหาศาลของวิญญาณอาฆาตทำให้เธอขยับไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ในขณะที่ฟ้ากำลังจะหมดสติ สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นบางอย่างบนโต๊ะเครื่องแป้ง มันคือตลับแป้งโบราณสีดำสนิทที่รินเคยใช้ตอนยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งนิติกรอาจจะเก็บออกไปไม่หมด ตลับแป้งนั้นสั่นระริก และมีควันสีดำจางๆลอยออกมา รินชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นตลับแป้งนั้น ดวงตาข้างที่เหลืออยู่เบิกกว้างด้วยความหวาดกลัวผสมกับความโหยหา เธอกรีดร้องออกมาเป็นเสียงโหยหวนจนกระจกในห้องแตกกระจายทุกบาน เศษกระจกนับร้อยชิ้นกระเด็นเข้าปักตามร่างกายของฟ้าและริน แต่รินดูจะไม่เจ็บปวดเลยค่ะ เธอกลับหยิบเศษกระจกชิ้นที่ใหญ่ที่สุดขึ้นมา แล้วส่องดูเงาตัวเองที่บิดเบี้ยวในนั้น รินเริ่มใช้เศษกระจกนั้นเฉือนหนังหน้าของตัวเองออกทีละชิ้นค่ะ เสียงใบมีดกระจกบาดลงบนเนื้อสดๆมันดังสะท้อนไปทั่วห้อง รินเฉือนเนื้อเน่าๆของตัวเองทิ้ง เพื่อพยายามจะหาใบหน้าเดิมที่อยู่ข้างใต้ แต่ยิ่งเฉือน เลือดก็ยิ่งสาดกระเซ็นไปทั่วผนังห้องจนกลายเป็นสีแดงฉาน ฟ้าอาศัยจังหวะที่รินกำลังคลุ้มคลั่งอยู่กับเงาในกระจกตะเกียกตะกายหนีไปที่ประตูห้อง เธอใช้แรงเฮือกสุดท้ายกระชากลูกบิด และคราวนี้มันเปิดออกค่ะ แต่สิ่งที่อยู่หลังประตู ไม่ใช่โถงทางเดินคอนโดที่คุ้นเคย แทนที่จะเป็นโถงทางเดินพรมสีสะอาดตาของคอนโดหรู สิ่งที่ฟ้าเห็นคือทางเดินมืดมิดที่ยาวสุดลูกหูลูกตา ผนังทั้งสองข้างไม่ใช่คอนกรีต แต่มันดูเหมือนก้อนเนื้อขนาดใหญ่ที่ขยับเขยื้อนเต้นตุบๆตามจังหวะหัวใจ มีเส้นเลือดใหญ่สีม่วงคล้ำพาดผ่านไปมา และมีของเหลวสีเหลืองขุ่นส่งกลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งไหลซึมออกมาจากผนังเนื้อเหล่านั้นตลอดเวลาค่ะ ฟ้านี่ก้าวขาไม่ออกเลยค่ะ ความกลัวมันเกาะกินไปถึงกระดูก แต่พอเธอหันกลับไปมองในห้อง รินที่ตอนนี้ใบหน้าเวอะหวะจนเห็นกะโหลกสีขาววาววับกำลังค่อยๆคลานสี่ขาออกมาจากกองเศษกระจกท่าทางเหมือนสัตว์ป่าที่กำลังล่าเหยื่อ รินแสยะยิ้มที่ไม่มีริมฝีปาก เลือดสดๆทะลักออกมาจากช่องปากทุกครั้งที่เธอหายใจ ฟ้าไม่มีทางเลือกค่ะ เธอกัดฟันวิ่งออกไปบนทางเดินเนื้อเน่านั้น ทุกครั้งที่เท้าเปล่าของเธอสัมผัสลงบนพื้น มันรู้สึกนุ่มนิ่มและเปียกแฉะเหมือนเหยียบลงบนตับสดๆ ความเย็นเยียบแล่นพล่านขึ้นมาถึงสันหลัง และที่สยองที่สุดคือ ตามผนังเนื้อเหล่านั้น มีดวงตานับร้อยนับพันดวง ค่อยๆลืมตาขึ้นมามองเธอค่ะ ดวงตาเหล่านั้นมีหลากหลายขนาด บางก็เป็นตาของผู้หญิงที่กรีดอายไลเนอร์อย่างสวยงาม บางก็เป็นตาที่เต็มไปด้วยเลือด ทุกดวงตาจ้องมองมาที่ฟ้าด้วยความริษยา ขณะที่วิ่งไป ฟ้าสังเกตเห็นว่าตามผนังมีตลับแป้งสีดำแบบเดียวกับที่เห็นในห้อง วางเรียงรายอยู่บนหิ้งเนื้อที่งอกออกมาจากผนัง เธอจำได้ว่านั่นคือแป้งพรายของขลังสายมืดที่รินเคยใช้ ความลับของมันคือการเอาผิวหนังจากใบหน้าของศพหญิงสาวที่ตายทั้งกลมมาบดเป็นผงผสมกับว่านดอกทองและน้ำมันพราย เพื่อให้ผู้ใช้มีความสวยที่เป็นอมตะ แต่ต้องแลกมาด้วยการสังเวยใบหน้าของคนเป็นเมื่อถึงเวลา จู่ๆเสียงกระซิบก็ดังขึ้นรอบตัวฟ้าค่ะ ขอผิวหน้าเธอหน่อย ขอตาเธอหน่อย ขอปากเธอหน่อย ทันใดนั้น มือซีดเผือดนับสิบสิบคู่ก็พุ่งออกมาจากผนังเนื้อ พยายามฉุดรั้งร่างกายของฟ้าไว้ มือเหล่านั้นมีเล็บที่ยาวแหลมคม บางมือก็ถือเข็มเย็บผ้าเล่มยักษ์ที่มีเส้นไหมทำจากเส้นผมคนตาย พวกมันพยายามจะเย็บร่างของฟ้าติดกับผนังเนื้อนั่น ฟ้าดิ้นรนสุดชีวิตจนเสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่ง เธอวิ่งมาจนถึงสุดทางเดิน และพบกับกระจกบานใหญ่ยักษ์ที่สูงจรดเพดาน ในกระจกนั้นไม่ได้สะท้อนภาพทางเดินเนื้อนรกนะคะ แต่มันสะท้อนภาพรินในวันที่สวยที่สุด รินที่ใส่ชุดราตรีสีแดงสด ผิวพรรณเปล่งปลั่งราวกับนางฟ้า รินในกระจกยิ้มให้ฟ้าอย่างอ่อนโยน แล้วยื่นมือออกมาจากพื้นผิวกระจกที่กระเพื่อมเหมือนผิวน้ำเข้ามาสิ เข้ามาในนี้ แล้วเธอจะสวยตลอดกาล ไม่มีใครทำร้ายเธอได้อีก ในวินาทีที่ฟ้ากำลังจะยื่นมือไปจับ เพราะสติของเธอเริ่มพร่าเลือนจากความเหนื่อยล้าและความกลัว เธอก็สังเกตเห็นบางอย่างในดวงตาของรินที่อยู่ในกระจกค่ะ มันสะท้อนภาพตัวจริงของรินที่อยู่ข้างหลังฟ้า รินตัวจริงที่เน่าเฟะกำลังถือกรรไกรตัดเนื้อเล่มใหญ่ ค่อยๆย่องเข้ามาข้างหลังเธอ เพื่อเตรียมจะลอกหนังหน้าของเธอออกไปสวมทับใบหน้าเน่าๆของตัวเอง ฟ้าสะดุ้งสุดตัวและก้มหลบได้ทันเวลาพอดี กรรไกรยักษ์เล่มนั้นตัดฉับเข้ากับกระจกบานใหญ่จนแตกละเอียด เสียงกระจกแตกคราวนี้ ดังสนั่นหวั่นไหวเหมือนฟ้าผ่า และในทันทีที่กระจกแตก โลกที่ดูเหมือนนรกเนื้อก็เริ่มถล่มลงมาค่ะ เมื่อกระจกบานยักษ์แตกละเอียดเป็นเสี่ยงๆสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างหลังไม่ใช่ผนังปูน แต่มันคือช่องว่างขนาดใหญ่ที่มืดมิด และภายในนั้นมีชั้นวางไม้เก่าๆนับ10ชั้น บนชั้นเหล่านั้นมีหุ่นหัวโชวิก วางเรียงรายอยู่เป็นร้อยๆหัวค่ะ แต่ที่ชวนขนหัวลุกคือ ทุกหัวถูกคลุมด้วยหนังหน้ามนุษย์ของจริง หนังหน้าเหล่านั้นถูกเลาะออกมาอย่างประณีต บางหน้ายังมีคราบเลือดซึมอยู่ บางหน้าก็แห้งกรังจนเห็นรอยย่น แต่ละใบหน้ามีลักษณะเด่นต่างกันไปค่ะ บางหน้ามีลักยิ้ม บางหน้ามีไฝที่ริมฝีปาก และทันทีที่แสงจากห้องโถงเนื้อสาดเข้าไป ใบหน้าเหล่านั้นก็เริ่มขยับปากพังงาบพังงาบค่ะ เสียงร้องครางอื้ออึง ดังออกมาจากลำคอที่ไม่มีตัวตน บางก็สะอื้นไห้ บางก็หัวเราะขัดขืนด้วยความเจ็บปวด ช่วยด้วย ปล่อยฉันไป ฉันเจ็บ เสียงนับร้อยระงมจนฟ้าแทบเสียสติ รินที่ถือกรรไกรยักษ์อยู่ข้างหลัง กรีดร้องด้วยความคลุ้มคลั่งเมื่อเห็นคลังสะสมของเธอถูกรบกวน เธอกระโจนเข้าใส่ฟ้าอีกครั้ง คราวนี้รินไม่ได้พยายามจะลอกหน้าแล้วค่ะ แต่เธอใช้กรรไกรนั้นจามลงมาที่ไหล่ของฟ้าอย่างบ้าคลั่ง ฟ้าเบี่ยงตัวหลบทำให้กรรไกรเฉี่ยวไปโดนหิ้งวางใบหน้าจนพังคลื่นลงมา ใบหน้าเหล่านั้นหล่นกระจายเต็มพื้น และนั่นคือตอนที่ความสยองทวีคูณค่ะ เพราะใบหน้าไร้ร่างเหล่านั้น เริ่มคลานค่ะ พวกมันใช้ริมฝีปากและฟันงับไปตามพื้น ลากเอาหนังหน้าเหี่ยวๆคลานเข้าหารินเหมือนฝูงมดที่รุมกินซากศพ พวกมันไม่ได้จะช่วยรินนะคะ แต่พวกมันมาเพื่อทวงคืน ใบหน้าหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นหญิงสาวที่ตายไปนานแล้ว พุ่งเข้าไปงับที่ข้อเท้าเน่าๆของริน รินพยายามจะสะบัดออก แต่ใบหน้าอื่นๆก็ตามมารุมล้อม พวกมันรุมทึ้งเนื้อเน่าๆของรินเหมือนโกรธแค้นมานานแสนนาน รินล้มลงกลางกองใบหน้านับร้อย เธอกรีดร้องโหยหวน ขณะที่ใบหน้าเหล่านั้น พยายามจะมุดกลับเข้าไปในร่างของเธอเพื่อหาที่อยู่ใหม่ ฟ้าเห็นจังหวะที่รินถูกรุมทึ้ง เธอจึงรวบรวมแรงทั้งหมดวิ่งกลับไปทางเดิม แต่คราวนี้ทางเดินเนื้อเริ่มเน่าสลายและยุบตัวลง กลิ่นเหม็นของซากศพโชยรุนแรงจนเธอแทบจะหมดสติ ฟ้าหลับตาปีวิ่งตรงไปข้างหน้า จนกระทั่งมือของเธอสัมผัสได้ถึงความเย็นของลูกบิดประตูที่เป็นโลหะจริงๆ ไม่ใช่เนื้อนุ่มนิ่ม เธอพังประตูออกไปและล้มฟุบลงบนพื้นพรมโถงทางเดินคอนโดที่คุ้นเคย แสงไฟนีออนสีขาวสว่างจ้าทำให้เธอแสบตาไปหมด เธอหันกลับไปมองประตูห้อง 1408 ปรากฏว่าประตูปิดสนิท ไม่มีทางเดินเนื้อ ไม่มีเสียงกรีดร้อง ทุกอย่างเงียบสงัด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อฟ้าก้มลงมองตัวเอง เสื้อผ้าของเธอขาดวิ่น และที่สำคัญ บนแขนและขาของเธอมีรอยฟันเล็กๆนับไม่ถ้วน เป็นรอยกัดของมนุษย์ที่เรียงรายอยู่เต็มไปหมด และในมือของเธอยังกำตลับแป้งสีดำตลับนั้นไว้อยู่ค่ะ ฟ้าตัดสินใจทิ้งทุกอย่างไว้ที่นั่น เธอวิ่งหนีออกมาจากคอนโดโดยไม่คิดจะกลับไปเอาของอีกเลย เธอไปพักอยู่กับที่บ้านนานนับเดือนจนแผลตามตัวเริ่มหาย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ วันหนึ่ง ขณะที่ฟ้ากำลังล้างหน้าอยู่ในบ้านของตัวเอง เธอกวักน้ำขึ้นลูบหน้าตามปกติ แต่พอลืมตาขึ้นมามองกระจก เธอก็ต้องกรีดร้องจนสุดเสียง เพราะใบหน้าที่สะท้อนอยู่ในกระจก ไม่ใช่ใบหน้าของเธออีกต่อไป แต่มันคือใบหน้าของริน ในสภาพที่สวยสมบูรณ์แบบที่สุด ผิวขาวเนียนละเอียด ดวงตากลมโตเป็นประกาย ฟ้าพยายามใช้มือลูบใบหน้าตัวเอง แต่ผิวสัมผัสที่เธอรู้สึกกลับไม่ใช่เนื้อนุ่มๆค่ะ เธอรู้สึกเหมือนกำลังจับกระดาษ หรือหนังแห้งๆที่ถูกแปะทับไว้บนหน้า และเมื่อเธอส่องกระจกดูใกล้ๆ เธอเห็นรอยเย็บล่องหนที่ร้อยด้วยเส้นผมสีดำสนิท วิ่งอยู่รอบกรอบหน้าของเธอ รินไม่ได้ฆ่าฟ้าค่ะ แต่รินได้ยึดร่างของฟ้าไปแล้ว โดยการเอาใบหน้าที่สวยที่สุดของตัวเองมาสวมทับไว้ และขังวิญญาณของฟ้าไว้ข้างหลังใบหน้านั้นตลอดกาล ทุกวันนี้ถ้าใครเดินผ่านห้อง 1408 คืนไหนที่ลมพัดแรงๆ คุณอาจจะได้ยินเสียงผู้หญิงเคาะกระจกเบาๆ มาจากข้างในห้อง พร้อมกับคำกระซิบที่ว่า ดูหน้าฉันสิ สวยไหม มาลองแป้งตลับนี้ด้วยกันไหมคะ เรื่องราวของห้อง 1408 ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ฟัง แต่ก่อนจะนอนคืนนี้ อย่าลืมส่องกระจกดูใบหน้าตัวเองให้ดีนะคะ ว่ารอยยิ้มที่เห็นในกระจกนั้น เป็นรอยยิ้มของคุณจริงๆ หรือเป็นรอยยิ้มของใครบางคนที่มาอาศัยอยู่บนหน้าคุณสำหรับคืนนี้เล่าผีก่อนนอนต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดีหรือจะฝันร้ายก็ขอให้ตื่นขึ้นมามีหน้าเดิมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ